โมเมนต์สุดน่ารัก ญาญ่าพูดเต็มเต็มปาก วันนี้แฟนมารับกลับบ้าน เป็นนางเอกซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคน สำหรับญาญ่าอุรัสยาหวานใจของพระเอกซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ สำหรับสาวญาญ่าแล้วเรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวาน แถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้ว เรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักการออกกำลังกาย โดยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ญาญ่าได้มีไปออกอีเวนต์เปิดตัวพรีเซนเตอร์ เดอะเฟซช็อป ฮวานแซงโก บีบีคุชชั่น ซึ่งหลังจากที่งานเลิกนั้น ญาญ่าได้เดินลงมาที่ลานจอดรถ ซึ่งงานนี้มีหวานใจอย่างหนุ่มณเดชน์มาจอดรถรอรับกลับบ้าน งานนี้ญาญ่าได้บอกกับแฟนคลับที่มารอส่งกลับบ้านว่า วันนี้แฟนมารับ และสักพักหนุ่มณเดชน์ก็โผล่มา พร้อมทั้งช่วยญาญ่าถือของพาขึ้นรถอีกด้วย
พี่ย่า bye bye ก่อน จะบอกว่าจะบอกว่าวันนี้วันนี้คนเป็นถ่ายรูปพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้แฟน พี่ย่าสุดสุดมากขอขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งพี่ย่าสุดมากคนได้แค่ครั้งเดียว ไปก่อนนะคะ แม่ปาสวัสดีค่ะ โอ้ยระวังเบียด
ทราบทราบ
ขอบคุณค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ See you tomorrow.
ให้พี่ย่าให้ พี่เตยเหยียบเบาๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ขับช้าๆ